Xiaomi 13 Pro หลุดภาพตัวเครื่องจริงมาพร้อมกับกล้องหลังที่พัฒนาร่วมกับ LEICA และเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่ถึง 1 นิ้ว และมีชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 2 มาพร้อมกับหน้าจอ E6 AMOLED ถือว่าจัดเต็มมากเลยครับ Samsung Galaxy S 23 Ultra สเปคล่าสุด ตัวนี้จะมาพร้อมกับกล้องหลัง 200 ล้านพิกเซล ประสานกับกล้องหน้า 40 ล้านพิกเซล และหน้าจอขนาดใหญ่ 6.8 นิ้วรองรับปากกา S Pen ในตัวด้วย สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ รับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน ล่าสุดได้มีภาพของตัวเครื่องจริง เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Xiaomi ถูกปล่อยออกมากับในรุ่นพิเศษ Xiaomi 13 Pro ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีการเปิดเผยในเรื่องการเปลี่ยนแปลงดีไซน์ของตัวเครื่องในหลาย ๆ ด้านเลยทีเดียวสำหรับ Xiaomi 13 Pro ตามภาพที่หลุดออกมาจะเห็นได้ว่าในส่วนนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องหลังจำนวน 3 ตัวด้วยกันที่มีการจัดเรียงในโมดูลทรงสี่เหลี่ยม ทรงมน รวมทั้งยังมาพร้อมกับระบบกล้องที่พัฒนาร่วมกับแบรนด์ระดับตำนานอย่าง LEICA โดยตามรายงานระบุว่ากล้องตัวเลนส์หลักของ Xiaomi 13 Pro จะใช้เซ็นเซอร์ IMX 989 ขนาด 1 นิ้ว ความละเอียด 50 ล้านพิกเซล ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 ตัวใหม่ล่าสุด ทำงานควบคู่กับ RAM 12 กิกบวกกับ 3 กิกนะครับ และก็ในส่วนนี้เนี่ยยังมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล E6 AMOLED 6.7 นิ้ว refresh rate 120 Hz พร้อมกับความละเอียดระดับ QHD+ Xiaomi 13 Series นั้นคาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวให้เห็นกัน ในหลังจากเขามีการเปิดตัวชิปเซตก่อนนะครับ ในช่วงเดือนพฤศจิกา แล้วรุ่นนี้ถึงจะเปิดตัวตามหลังออกมาอีกทีนะครับ ซึ่งถ้ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตเพิ่มเติมอย่างแน่นอน
I stand alone.
ยังคงมีรายงานอย่างต่อเนื่องนะครับกับสเปคกล้องถ่ายภาพของตัว Samsung Galaxy S 23 Ultra ว่าตัวท็อปของ Galaxy S Series ที่จะมีการเปิดตัวในช่วงต้นปีหน้านะครับล่าสุดเนี่ยมีข้อมูลจากแหล่งข่าวจาก iUniversal เนี่ยได้ออกมาเปิดเผยนะครับ โดยเบื้องต้นคาดการณ์ว่า Galaxy S 23 Ultra จะมาพร้อมกับกล้องหลังที่มีความละเอียดสูงถึง 200 ล้านพิกเซล โดยจะมีการถ่ายภาพที่ค่อนข้างดีมากขึ้นนะครับ เมื่อมีการรวมแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 12.5 ล้านพิกเซลด้วยเทคโนโลยี Pixel Binning นะครับ และในส่วนนี้ก็จะมีในเรื่องของกล้องเพิ่มเติมนะครับในการถ่ายภาพฟีเจอร์ใหม่ๆมากมายเลยทีเดียว ซึ่งจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่จะคล้ายๆกับ Xiaomi แล้วก็ Motorola ที่มีการใช้อยู่แล้วก็ประยุกต์ใช้มานะครับ สเปคของ Samsung Galaxy S23 Ultra ตามรายงานล่าสุดระบุว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอแสดงผล 6.8 นิ้ว Refresh Rate อยู่ที่ 120 Hz ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ตหน่วยประมวลผล Snapdragon 8 Gen 2 ชิปเซ็ตเป็น Exynos นะครับ 2200 อันนี้ก็เลือกเอาอันใดหนึ่งแล้วแต่บางประเทศนะครับ รวมถึงจุดเด่นนะในส่วนกล้องเซลฟี่ 40 ล้านพิกเซลนะครับ ปากกา S Pen ในตัว แล้วก็คาดการณ์ว่าจะมีการเปิดตัวในช่วง ต้นปีหน้านะครับ ก็มารอดูกันนะ คิดว่าในช่วงปลายปีคงมีข่าวคราวเกี่ยวกับมือถือรุ่นนี้ออกมาอย่างต่อเนื่องอย่างแน่นอน เดี๋ยวให้มาอัปเดตเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนสามารถที่จะสแกน QR Code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ และทั้งหมดนี้แหละครับ ก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย